ครับผมวันนี้เราก็จะมาดู การเชื่อมต่อนะครับ บลูทูธ ระหว่างโทรศัพท์กับหน้าจอนะครับ ขั้นแรกนะครับเดี๋ยวเราเปิดบลูทูธที่เครื่องโทรศัพท์เราเลยนะครับผมต่อไปเราก็จะเข้ามาที่ เลือกที่ตกลงหน้าจอนะครับหน้าจอก็จะขึ้นอย่างนี้ เข้าไปที่การตั้งค่าครับ เลือกบลูทูธ เพิ่มอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ค้นหาอุปกรณ์ นะครับเราจะขึ้นพอขึ้นอุปกรณ์แล้วดูที่โทรศัพท์เรานะครับเครื่องของเราจะใช้ชื่อว่า Car Audio นะครับ โทรศัพท์คันนี้จะเป็น iPhone นะครับกดเข้าไปเลย จะมีการกดตกลงครับ โอเค กดคำว่าใช่นะครับ กำลังตอนนี้เครื่องเขากำลังจะเชื่อมต่อให้เรานะครับ อันนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับ เราก็สามารถ
ครับผมก็สำหรับวันนี้เราก็มีแบบวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธง่ายๆนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ ทางช่อง YouTube ของ ทีมหนึ่งเราด้วยนะครับผม
ครับผม
เอาไว้ คลิปหน้าเดี๋ยวจะมีอะไรมาดีๆมาให้ชมกันนะครับผม
โอเคงั้นวันนี้เราขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ